ขอโทษนะคะ ต้องต่อคิวค่ะ
นี่แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ต้องต่อคิวนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นกฎของโรงงานค่ะ
อีกระจอก เป็นแค่แม่บ้านอะไม่แหกตาดูแล้วว่าฉันเป็นใคร คนอื่นยังไม่กล้าว่าอะไรฉันเลย แกเป็นใครกล้ามาสั่งสอนฉัน
ฉันไม่ได้สั่งสอนคุณนะคะ ฉันก็แค่ทำตามกฎที่โรงงานเขาตั้งไว้อะค่ะ
คุณน้ำมนต์ เหมย ตักให้คุณน้ำมนต์ก่อนนะ
แต่ว่า
ผมบอกให้ตักให้คุณน้ำมนต์ก่อนไง คุณน้ำมนต์ครับผมตักให้นะครับ
ไม่ แกต้องเป็นคนตักให้ฉัน
เหมย อย่าเพิ่งมีปัญหาตอนนี้เลยตักให้คุณน้ำมนต์ก่อน เหมย นี่เหมยไม่รู้เหรอว่าคุณน้ำมนต์อ่ะเขาเป็นน้องสาวเจ้าของโรงงานนะ
ไม่รู้ค่ะ แต่ถึงเขาเป็นน้องสาวเจ้าของโรงงานอะเขาก็ไม่ควรแซงคิวแบบนี้นี่คะ
เหมยนะเหมยจะให้ผมว่ายังไงดีอ่ะ กระดาษอ่ะมันคือสีขาว ถ้าเขาบอกว่ามันคือสีแดงมันก็คือสีแดงถ้าเขาบอกว่ามันคือสีดำมันก็คือสีดำเหมยจะไปเถียงเขาทำไม
เวยเข้ามาหาฉันหน่อย
ครับ เหมยจำไว้นะในโรงงานเนี้ยไม่ต้องมีถูกไม่ต้องมีผิดขอทำให้เขาพอใจก็พอถ้าเขาไม่พอใจอ่ะเราจะอยู่ยาก คุณน้ำมนต์เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรเรียกไม่ได้หรือไง นางแม่บ้านคนเมื่อกี้ถ้าฉันจะเอาออกต้องผ่านพี่ชายฉันไหม
ไม่ได้นะครับคุณน้ำมนต์แม่บ้านคนนี้ต้องทำความสะอาดล้างห้องน้ำยังต้องทำอาหารให้พนักงานกินอีก คุณน้ำมนต์ไล่ออกแบบนี้ ไม่กลัวพี่ชายคุณน้ำมนต์จะว่าให้เหรอครับ
ไม่ต้องเอาพี่ชายฉันมาขู่ ไม่รู้แหละ วันนี้มันกล้าแหกหน้าสั่งสอนฉันต่อหน้าทุกคน ต้องเจอดีกับฉันหน่อย ฉันว่านะ ฉันจะให้คุณหาเหตุผลอะไรสักอย่างแล้วมาหักเงินเดือนมันครึ่งหนึ่งพอจะได้ไหม
ไม่ได้นะครับคุณน้ำมนต์เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ผมไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ครับ
แค่นี้แกยังทำไม่ได้เลย งั้นก็ออกไปเถอะพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงาน
ผมออกก็ได้ครับ แต่เรื่องวันนี้ เหมยเขาไม่รู้จริงๆว่าคุณน้ำมนต์เป็นใคร เหมยเขาต้องการงานนี้มากนะครับ ผมขอให้คุณน้ำมนต์ให้อภัยเหมยนะครับ
นี่นางแม่บ้าน ครั้งนี้ฉันจะปล่อยแกไปก่อน ถ้ามีครั้งต่อไปอ่ะ ฉันไม่เอาแกไว้แน่
พี่เจอขนาดเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่ละ พี่ลาออกเถอะ
แล้วตอนนี้ที่ไหนเขาจะรับคนงานอีกล่ะ อีกอย่างถ้าพี่ออกตอนเนี้ยแล้วใครจะทำกับข้าวให้พนักงานเขากินล่ะ
มันทำกับพี่ขนาดเนี้ยใครจะทำให้มันกินก็เรื่องของมันสิ คนสู้งานแบบพี่อ่ะ ผมว่านะพี่ไปทำโรงงานผมดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคุยกับหัวหน้าให้
เออทุกคนครับ วันนี้ไปซื้อข้าวกินกันก่อนนะ แล้วมาตั้งเบิกที่ผม พอดีวันนี้มีปัญหานิดหน่อยนะ
ตั้งแต่พี่เหมยออกไม่มีใครทำกับข้าวให้เรากินเลยเนาะ
น้ำมนต์นี่แกทำอะไรลงไปอ่ะแกจะมาช่วยพี่หรือสร้างปัญหาให้พี่กันแน่
แต่เขาแหกหน้าหนูต่อหน้าทุกคนนะพี่แจ๊บ
แล้วที่แกไปแซงคิวเขาแบบนั้นอ่ะมันถูกต้องแล้วเหรอ
ก็นี่มันโรงงานเรานี่เราต้องได้กินก่อนสิไม่ต้องเสียเวลาไปต่อคิวด้วยอ่ะ
นี่แกยังไม่สำนึกอีกเหรอ น้ำมนต์ฟังนะ โรงงานอ่ะถ้าไม่มีพนักงาน ก็เหมือนรถที่ไม่มีเครื่องยนต์มันวิ่งไม่ได้ผลิตก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้เข้าใจไหม
หนูขอโทษค่ะ
แล้วเรื่องที่แกบอกว่าเขาหักหน้าแกต่อหน้าคนอื่นมันเป็นแกต่างหากที่ปล่อยหางโชว์เขาให้คนอื่นเขาเห็นน่ะ ต่อไปนี้ แกต้องทำงานแทนเหมยจนกว่าจะมีคนมาแทนเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปได้ละ
กินเยอะๆนะ
ต้มผักอีกละ รสชาติหมาไม่แดก
เหมย ฉันขอโทษนะ เธอช่วยกลับไปทำงานที่โรงงานได้ไหม ตอนนี้พี่ชายฉัน ให้ฉันทำงานแทนเธอหมดเลย ถ้าเธอกลับไปอ่ะฉันเพิ่มเงินเดือนให้นะ
ขอบคุณนะคะคุณน้ำมนต์ แต่ฉันคงกลับไปกับคุณไม่ได้ค่ะ เพราะว่าที่โรงงานใหม่อ่ะเขาเพิ่งเลื่อนขั้นให้ฉันเป็นหัวหน้า ตอนนี้ฉันได้ดูแลพนักงานกว่าห้าสิบคน มันเป็นงานที่ท้าทายมากสำหรับฉัน ฉันมีความสุขและฉันอยากจะไปทำมันทุกวันเลยค่ะ ส่วนงานที่ฉันเคยทำที่โรงงานคุณน่ะ ฉันว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคุณนะคะ คุณลองกัดฟันสู้สักระยะสิ เผื่อคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเหมือนฉัน ถ้างั้นฉันไปก่อนนะคะ